เนี่ยค่ะ กระเทียมที่เฮาปลูกเองเฮาถอนต้นมันละค่ะ ถอนหัวมันแล้ว ก็เลยเอามาให้เบิ่งค่ะ โดยที่เฮาบ่ต้องซื้อเนาะค่ะเฮากันนั่น เนี่ยค่ะ หัวมันน้อยๆนึงไหมค่ะ เหมือนกระเทียมโทนน่ะบ้านเฮาเลยอะหัวน้อยๆเฮาถอนแล้วก็เอามาตากแห้งไว้ค่ะ ตากแห้งแล้วก็แขวนไว้ใส่ตะปูไว้ค่ะ นี่
สวัสดีค่ะ เมียฝรั่งในโรมาเนียค่ะ ก็ วันนี้ มาตอบคำถามพี่ท่านหนึ่งเขียนเข้ามานะคะ ก็มาคุยกันเล่นๆนะคะ เอาในสิ่งที่เรารู้มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันเนาะ พี่เขาถามว่า โรมาเนียเนี่ย มีอาหารทะเลไหม เพราะว่าโรมาเนียติดทะเล ใช่ค่ะ <laughs> โรมาเนียติดทะเลแต่ว่ามันต้องดูเป็นโซนๆไป โซนของเราเนี่ยมันอยู่ภาคกลาง มันไม่ติดทะเล โน่นค่ะ ฝั่ง เขาเรียกฝั่งทางใต้ๆนะคะ มันจะติดทะเล ใต้แบบ เขาเรียกว่าอะไร ใต้ฝั่งตะวันตกอะค่ะ จะติดทะเล น่าจะเรียกฝั่งตะวันตกอะนะคะ นั่นแหละก็จะมีอาหารทะเล มีอะไรที่น่าจะสด ดิฉันไม่เคยอยู่แถวนั้นนะดิฉันไม่รู้นะ แต่ถามว่า ถ้าเป็นบูคาเรสต์เนี่ยรู้อยู่ เพราะว่าน้องเขาบอกว่าเนี่ยพี่นาฏมันจะมี อาหารทะเล เช่นพวก หอยแมงภู่อะไรเนี่ยที่เป็นสดนะคะ ที่เขาเคยเห็น หรือว่าจะมีปลา ทะเลปลาสดน่ะ แต่ว่าทางเป็นถ้าเป็นฝั่งเราเนี่ย อาหารทะเล ที่เห็นสดก็จะมีปลาแซลมอนเนาะ ถ้าเป็นอาหารทะเลเนาะ เห็นปลาแซลมอนที่ขายที่มีสดอยู่ แล้วก็ หอยแมงภู่แบบสดไม่เคยเห็น แค่เมืองเราก็จะมีแช่แข็ง กุ้งก็มีแบบแช่แข็ง ถ้าแบบ เป็นแพ็กเกจเนี่ยเขาจะต้มมาเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะมีแช่แข็งหมดเลยอะค่ะ แม้แต่เป็นปลาต่างๆต่างๆ ทั้งปลาน้ำเค็มหรือว่าปลาน้ำจืดก็จะเป็นของแช่แข็งหมดเลย ถ้าฝั่งเราไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลนะเราอยู่ไกลอะค่ะ นั่นแหละ จะให้มันมีแบบอาหารทะเลเยอะๆๆเหมือนเมืองไทยอะเหมือน อาหารทะเล ของพวกแห้งเหมือนแถวสมุทรปราการเหมือนพัทยาเหมือนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเลยค่ะ มันไม่มีเลย ของเมืองเรานะไม่มีเลย แต่ถ้าเป็นบูคาเรสต์เนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่าเราไม่ได้อยู่แถวนั้น เราไม่ได้ไปซื้อหาซื้อของไม่ได้ใช้ชีวิตแถวนั้น เราจะไม่รู้ว่ามันมีร้านไหนยังไงนะคะ ถามว่ามันมีร้านจีนร้านอะไรไหมก็เห็นอยู่ เห็นน้องเล่าให้ฟังอยู่ว่ามันมีร้านจีนขายแต่จะเห็นเป็นพวกของเอเชียซะส่วนมากจะเป็นพวก หน่อไม้ดองพวกผงชูรสพวกน้ำมันหอยพวกน้ำปลาพวกข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็จะ ถ้าจะคิดแบบจินตนาการอยากกินอาหารทะเลสดๆอะไรเงี้ย ของเรามันจะไม่มีภาพนั้นให้เห็น <laughs> เราที่นี่เราจะเมืองของโซนเมืองเราที่เราเห็นเนี่ยแม้แต่มีงานเทศกาลอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีแค่ หมูย่าง ไก่ย่าง ไส้กรอกย่างแล้วก็เป็นพวกอาหารที่เป็นแกงของบ้านเขาอะค่ะ แกงต่างๆของบ้านเขาน่ะนั่นแหละแล้วแต่ลักษณะการกินของแต่ละที่นะถ้าเป็นบูคาเรสต์เนี่ยน้องบอกว่าถ้ามีงานเทศกาลมันจะมีปลาเผาพี่นาฏบอกว่าที่นี่น่ะพี่มาอยู่หลายปีพี่ไม่เคยเห็นมีปลาเผาในงานเทศกาลเลย ลักษณะการกินของแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะคะเหมือนอาหารอีสานเหมือนอาหารใต้เหมือนอาหารภาคกลางอะไรเงี้ยมันจะ ลักษณะก็การกินก็จะแตกต่างไปแบบนั้นเนาะ นั่นแหละค่ะก็ อยู่ที่ว่าเราอยู่ภาคใดเหมือนบางประเทศเนี่ยที่ดิฉันเห็นเขาลงคลิปเนี่ยเขาไปเก็บหอยตามทะเลหอยแครงหอยแมงภู่หอยเงี้ย ของโรมาเนียเนี่ยไม่มีภาพแบบนั้น <laughs> ไม่มีภาพแบบนั้นของเรา ทะเลที่เราเห็นมันจะเป็นชายหาดนะคะมันไม่ใช่แบบ ทะเลแบบที่มีก้อนหินแบบนั้นหรือว่ามันอาจจะมีบางที่นะเอาง่ายๆมันจะมีบางที่แหละดิฉันว่าแต่ว่าที่เราไปเที่ยวก็จะเป็นชายหาดซะส่วนมากถ้าเป็นทะเลดำของโรมาเนียนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ อาหารที่เราเล่าไปแล้วเนาะมันก็จะหาซื้อยากอ่ะมันแล้วแต่ละที่นะเราอยู่ที่ว่าเราอยู่เมืองไหนห่างไกล มีคนเอเชียเยอะไหมถ้าเราอยู่เมืองไหนแล้วมันห่างไกลจาก เมืองใหญ่เยอะๆเนี่ยแล้วคนเอเชียน้อยเนี่ยหรือแทบหรือไม่มีเลยเนี่ยเขาไม่รู้จะเอามาขายให้ใครนะคะเราคิดจินตนาการภาพแบบนี้นะเขาไม่รู้จะเอามาขายให้ใครเอามามันก็ไม่ใช่เครื่องปรุงที่บ้านเขากินหรือว่าไม่ใช่อาหารที่บ้านเขากินนะเอามามันก็แบบ ไม่คุ้มนะเอาง่ายๆแต่ถ้าเป็น เอเชียเยอะๆเหมือนเมืองหลวงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะเอามาเยอะอยู่เขาจะมีช็อปมีร้านขายของเอเชียเยอะเหมือนเมืองเราเนี่ยจะมี ร้านเอเชียอยู่2ร้านแต่ว่าไม่ใช่ร้านที่ขายกับข้าวขายอะไรนะขายเสื้อผ้าของจีนนะคะ ขายเสื้อผ้าขายรองเท้าที่เขานำมาจากจีนนะพวกแบบไม่บูดไม่เน่าไม่เสียนะ เป็นพวกของเครื่องใช้บ้างหรืออาจจะเป็นถาดพลาสติกบ้างที่ซื้อมาแล้วขายแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากบ้านเขานะคะเขาซื้อมาถูกแล้วก็มาขายแพงที่โรมาเนีย จะเห็นมีอยู่2ช็อป สามช็อปเล็กๆแต่เป็น ขายเสื้อผ้าแล้วก็จะมีขายของข้าวของเครื่องใช้ขายพวก กระมังรถจักรยานอะไรอย่างเงี้ยเห็นมีอยู่ค่ะนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเป็นของกินไม่มีจะต้องไปหาซื้อตามห้างเอา ตามห้างก็ไม่ใช่มีของไทยนะคะจะมีบางสิ่งบางอย่างแค่นั้นเองแล้วก็อย่างที่เราเล่าไปนะราคามันก็จะแพงกว่า ในเมืองแพงกว่าบูคาเรสต์เนี่ยเอาง่ายๆสิ่งที่เราซื้อเนี่ยมันแพงกว่าบูคาเรสต์แน่นอนเพราะว่า มันค่าเดินทางอะนะคะค่าขนส่งค่าเดินทางแล้วก็แบบ เอามาขายก็ขายนิดๆหน่อยๆ ให้เอเชียบาง เอเชียที่อยู่ที่นี่ ไม่เกิน 10-20 คนอะดิฉันคิดว่านะเท่าที่เราเห็น แต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยมีแค่เราคนเดียวเนาะนั่นแหละค่ะ ก็มีคุณคนหนึ่งถามว่าอยู่ ถามว่าดิฉันอยู่ ครูชไหมครูชนี่ก็คือครูชนาโปกานะคะมันจะรวมกันครูชนาโปกาเราไม่ได้อยู่แถวใกล้ครูชนะคะครูชมันจะอยู่ เหนือเราขึ้นไปแล้วอยู่ เหนือแล้วออกเฉียงๆไปทางตะวันตกอะค่ะตะวันตกไหม <laughs> ตะวันตกแล้วเนาะเหนือแล้วก็เฉียงๆขึ้นไปค่ะจะอยู่ใกล้ๆครูซเนี่ยจะว่าอยู่ใกล้ ชายแดนไหมก็ ไม่ใกล้เท่าไหร่ค่ะไม่ใกล้เท่าไหร่นั่นแหละฝั่งครูซเนี่ยดิฉันไปอ่านประวัติศาสตร์มาเนี่ย เขาจะเป็นศูนย์กลางด้านการศึกษาจะมีนักเรียนที่จบม.ถ้าบ้านเราจะเทียบม.6 นะม.6 ไปเรียนที่นั่นเยอะมากเลยเพราะมันมีมหาวิทยาลัยเยอะมากเลยเพราะว่าเห็นมีลูกเพื่อนที่เป็นฟิลิปปินส์จะ ไปเรียนที่นั่นเหมือนกันที่ครูชนะคะแล้วก็จะเป็นด้านสิ่งทอเขาบอกว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอและการศึกษาวัฒนธรรมอะไรจะอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าแต่สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีกลุ่มชนหนึ่งก็คือกลุ่มชนเยอรมันอยู่ตรงนั้นมาก่อน แล้วก็ มันกลุ่มชนเยอรมันเนี่ยดิฉันอันนี้จะเล่าให้ฟังตามที่ดิฉันรู้มา แฟนบอกว่าไม่รู้ว่าเขามาตั้งรกรากในแถบโรมาเนียตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าที่แน่ๆน่ะ เห็นเป็นกลุ่มชนเยอรมันเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่แม้แต่ว่าบราชอฟหรือว่าเมืองเราก็มีหรือว่าเมืองอื่นๆหรือว่าแถวครูชเนี่ยก็มี หรือว่า แถว เขาเรียกสีนายาไม่ใช่สีนายาแถวนู้นค่ะแถว อะไรนะ ที่มันมีสนามบินอีกที่นึงดิฉันจำไม่ได้ละ มันจะเป็นกลุ่มชนเป็นกลุ่มเขาอยู่แล้วก็เวลาเขาใช้ชีวิตในโรมาเนียเขาจะ สร้างบ้านสไตล์เยอรมันแล้วก็จะพูดภาษาเยอรมันกันไม่รู้ว่าเขาย้ายถิ่นฐานมาตั้งแต่เมื่อไหร่หลังจาก โรมาเนียเปลี่ยนระบบการปกครอง มาเป็นคอมมิวนิสต์เขาก็จะไล่กลุ่มชนที่ไม่ใช่กลุ่มชนโรมาเนียแท้เนี่ยออกไป ออกไปคือให้กลับบ้านไปก็จะมีชนกลุ่มชนชาวเยอรมันเนี่ยย้ายกลับบ้านไปเยอะมากก็จะมีบาง กลุ่มที่ยังเหลืออยู่ที่ยัง ตั้งหลักปักฐานที่นี่ฉะนั้นก็จะมีลูกหลานเยอรมันที่พูดภาษาเยอรมันได้เข้าใจภาษาเยอรมันได้ก็คือมีเชื้อชาติเยอรมันเอาง่ายๆเชื้อชาติเยอรมันแต่อาศัยอยู่ในโรมาเนียก็จะมีแบบเนี้ยประปรายค่ะนั่นแหละเนาะก็ มาตอบคำถามนะคะเขาบอกว่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวอ่านให้ฟังเขาว่าครูชเนี่ยเป็นเมืองสำคัญด้านการศึกษาด้านวัฒนธรรมและก็อุตสาหกรรมเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของโรมาเนียอันดับที่4ของโรมาเนียเลยนะคะ จะมีเขาผลิตเครื่องปั้นดินเผา อะไรเยอะแยะมากมายเลย เนาะเนี่ยแหละค่ะก็แต่ละที่มันก็จะแตกต่างกันไปค่ะว่า โซนไหนเป็นยังไงบ้างอากาศก็แตกต่างกันไปเหมือนของเราเนี่ย ของเหมือนถ้าเทียบของเรากับของบูคาเรสต์เนี่ยคุยกับน้องเนี่ยน้องบอกว่าบูคาเรสต์ร้อนมากเลยพี่หน้า38 35 38องศาของเรายัง31ประมาณ31ก็ร้อนมากแล้วเพราะว่า ของเราโซนที่เราอยู่มันจะติดภูเขาแถบทรานซิลเวเนียค่ะมันจะมีภูเขาล้อมรอบมันจะเป็นเขาล้อมรอบก็จะมีหมู่บ้านตั้งตามที่ลุ่มอะค่ะแม้แต่เมืองเราเนี่ยก็จะเป็นที่ลุ่มแล้วก็เขาก็ล้อมรอบเมืองเรา หมู่บ้านต่างๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สร้างบ้านไปตามแนวสันเขาข้างแนวสันเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะที่เราเห็นจะเป็นประมาณนี้แหละค่ะก็จะมีหลายๆอย่างกันหลายๆอย่างแตกต่างกันไปแต่ละสถานที่แต่ละภาค เหมือนเราบอกว่าภาคใต้ที่เราเคยไปเที่ยวทะเลเนี่ย เขาก็จะตั้ง เมืองเขาก็จะอยู่ข้างๆทะเลเนาะอาหารทะเลเนี่ยก็จะมีขายเห็นเพื่อนคนฟิลิปปินส์เคยไปทะเลดำครั้งหนึ่งแล้วทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยนาเราไปอาศัยเราไปเช่าบ้านอยู่ที่เป็นบ้านชาวบ้านที่แบ่งให้เช่าเวลาคนไปเที่ยวทะเลช่วงหน้าร้อนนะคะ ตอนเย็นๆเนี่ยจะเห็นเขาเอาปลามาขายปลาจาก ปลาเข้าฝั่งนะแล้วก็มาขายให้นักท่องเที่ยวที่นั่งอยู่ตามชายหาดนะว่า สนใจไปซื้อปลาไปเผาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าก็มีแบบนี้นะนาบอกว่าเอ้าเหรอเราไม่เคยเจอเลยอ่ะถ้าเราอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยเราจะดีใจมากเลยเพราะว่า มันคงมีปลาเยอะแล้วก็แบบ ให้เราทำได้หลายอย่างนะปลาแห้งหรือว่า ปลาร้าหรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าโซนไหนที่มันหายากๆเหมือนของเราอย่างเงี้ยมันจะต้องซื้ออะค่ะหรือว่าต้องไป ถามว่าไปตกได้ไหมมันไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีใบตกปลานะคะที่นี่มันจะไปตกตามหนองตามบึงตามคลองเลยไม่ได้แม้แต่เป็นคลองสาธารณะก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าเขาจะจับเอานะคะเขาต้อง มีใบอนุญาตการตกปลาด้วยเนี่ยเรากับแฟนก็เลยไม่เคยไปตกปลาไปหาปลาอะไรแบบนั้นเลยก็จะเห็นแต่คนที่เขามีใบตกปลาเนี่ยไปตกตามบึงต่างๆหรือว่าตามที่สาธารณะได้อะไรเงี้ยค่ะ ตามคลองตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละมันไม่ง่ายเหมือนอยู่บ้านเรานะบ้านเรามัน ใครใครซื้อซื้อใครใครขายขายนะเมืองนอกมันต้องเสียภาษีทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะไม่สามารถจะขายของกินตามถนนหนทางได้ถ้าเราไม่ตั้งเป็นกิจจลักษณะเป็นรถเข็นที่เป็น รถขายของนะคะแล้วก็เสียภาษีถูกกิจจลักษณะ เนี่ย บ้านเขาก็เลยจะเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าบ้านเราบ้านเรามันยังมีขายได้เนาะยังมีขายตามข้างถนนหนทางที่เขาจัดสรรให้ขายได้อะไรเงี้ยค่ะ บ้านเรามันทำมาหากินง่ายนะเอาง่ายๆ <laughs> ทำมาหากินง่ายกว่า เมืองนอกค่ะถ้าเราแบบมีไอเดียในการทำมาหากินนะคะ นั่นแหละ แม้แต่ปลาแม้แต่ อะไรที่แบบมันเป็นของสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยใช่ว่าเราจะไปจับไปเอามาได้เลยอย่างเงี้ยแต่ดีนะคะที่โรมาเนียยังไม่มีแบบ ห้ามว่าเขาบางเขายังไม่มีต้องซื้อตั๋วเข้าไปเก็บเห็ดนะเพราะว่าดิฉันเห็นบางประเทศนะ ดิฉันดูคลิปเขาบอกว่าต้องมาซื้อตั๋วที่นี่ก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปเก็บเห็ดในป่านี้ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เขาควบคุมอะค่ะควบคุม สภาวะแวดล้อมให้มันแบบ คงที่ไม่ให้แบบมันแบบเหมือนบ้านเราเห็นไหมบ้านเราอะแต่ก่อนที่ยังไม่มีการควบคุมพวกหน่อไม้พวกอะไรที่อยู่ตามเขาพวกสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถูกล่าถูกอะไรมันก็หมดไปนะคะนั่นแหละค่ะ แต่โรมาเนียยังไม่มีนะคะต้องซื้อบัตรเก็บเห็ดยังไม่มีอยู่เพราะว่าเรายังไปหาได้ปกติอยู่ยังไม่มีกฎในข้อนี้กฎระเบียบในข้อนี้ นะคะ นั่นแหละก็มาตอบคำถามนะคะมีพี่คนนึงถามว่าเนี่ยใกล้จากบ้านเรานะใกล้บูคาเรสต์ไหม ไม่ใกล้ค่ะมันก็ไกลอ่ะไกลเราแบบ ถ้ามันใกล้ๆเราก็พอจะได้ไปซื้อของโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ่อยๆอยู่แต่ว่านี่มันไกลมันต้องขับรถหลายชั่วโมงเหนื่อยนะแล้ว มันจากเมืองเราไปบูคาเรสต์เนี่ยมันมีเส้นทางอยู่ เส้นทางเดียวที่เป็นเส้นทางหลักนะอีกเส้นทางหนึ่งมันไม่ใช่เส้นทางหลักมันต้องไปตามหมู่บ้านตามเขาตามอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ปลอดภัยนะมันดูมันเปลี่ยวๆยังไงไม่รู้อะ เส้นทางนั้นแต่ก่อนเขาใช้กันอยู่ก่อนที่จะตัดถนนเส้นทางใหม่แฟนเล่าให้ฟังนะคะและทีเนี้ยเมื่อตัดถนนเส้นทางใหม่แล้วเขาก็จะมีแต่รถมาวิ่งเส้นทางใหม่ก็รถติดมากเลยค่ะทั้งที่มัน ถ้ามันมี มอเตอร์เวย์นะมันจะเร็วมากเลยจากเมืองเราไปถึงบูคาเรสต์เนี่ยน่าจะไม่เกิน2 ชั่วโมงอะ แต่เนี่ยมันมีเส้นทางเดียวรถติดมากเลยค่ะไม่ว่าจะเทศกาลหรือไม่ก็ตามเวลาเลิกงานนะคะเลิกงานเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเข้าไปทำงานในเมืองหรืออะไรยังไงนะคะเลิกงานในแบบรถติดมากเลย4 โมง 5 โมงเย็นอะค่ะ แบบเราจะไปสนามบินกลับบ้านทีเนี่ยเราต้องสมมติว่าเราขึ้นเครื่อง2 ทุ่มเนี่ยเราออกจากเมืองเราเนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่เที่ยงหรือ 11 โมงอะค่ะเราเอาเวลาไปอยู่บนถนนเส้นตรงนั้นน่ะไม่ต่ำกว่า 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงอะค่ะในการนั่งนะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะไปถึงถนนเส้นหลักตรงนั้นมันก็ แล้วไปติดอยู่เนี่ยมันก็โอ้บางทีเราแบบใจหายใจคว่ำว่าเราจะทันเครื่องไหมอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยแหละค่ะเป็นความทุกข์ของเรา เพราะว่า เราไม่ได้ใช้ จากเมืองเราถ้าไปบราชอฟมันก็จะนั่งรถไฟ ต่อไปถึงบูคาเรสต์ได้แต่ว่าเราว่ามันช้าน่ะเราก็เลยนั่งรถส่วนตัวให้เพื่อนไปส่งอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไปติดบนถนนยาวมากเลย เนี่ยแหละค่ะเป็นปัญหาหนึ่งของโรมาเนียคือการจราจร การเดินทางถนนหนทางมันแบบ ยังไม่ค่อย ไอ้นั่นเท่าไหร่ยังไม่มีมอเตอร์เวย์เยอะสักเท่าไหร่เส้นทางหลักๆเส้นทางสำคัญสำคัญเนี่ยที่จะไปเมืองหลวงได้เนี่ยมันก็จะมี แค่เส้นทางเดียวจากของเราไปมันก็เลยยากลำบากนิดนึงค่ะนะคะประเทศกำลังพัฒนาค่ะก็ มีทั้งข้อดีแล้วก็หลายๆข้อที่ ยังไม่ดีพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละค่ะก็ อยู่ที่ว่าเราอยู่เมืองที่เราอยู่มันไกลจากศูนย์กลางมากแค่ไหน มันอยู่ไกลจากเมืองหลักๆของเขา มากแค่ไหนการอยู่การกินการ ใช้ชีวิตก็จะแตกต่างไปตามลักษณะแบบนั้นแหละค่ะ เหมือนที่เราอยู่นี่เรามีอะไรเราก็แบบกินสิ่งนั้นเราแบบ ก็ประยุกต์เอาหาเอามาทำนู่นนี่นั่นเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะไม่รู้สิถ้าใครอยู่เมืองนอกก็พอจะเข้าใจเนาะคนหลายๆคนที่อยู่เมืองนอกก็จะคิดภาพออกว่า เรา อยู่เมืองที่เราอยู่มันเป็นลักษณะแบบใดห่างไกลจาก อะไรที่มันเป็น ศูนย์กลาง ที่ขายของขายอะไรที่เกี่ยวกับเอเชียไหมเงี้ยค่ะนั่นแหละเวลาใครแบบ ได้กลับบ้านบ่อยๆก็จะขนสิ่งของต่างๆเนี่ยมากินที่เมืองนอกหลายคนนะที่ทำแบบนั้นโดยเฉพาะคนที่แบบ คนที่หายากๆเหมือนดิฉันเนี่ยคนอื่นไม่รู้เหมือนกันนะแต่คนเหมือนดิฉันเนี่ยหาอะไรของเอเชียยากๆเหมือน ผงชูรสเอยเหมือนพริกเอยเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเหมือน ปลาลงปลาร้าเนี่ยหาซื้อไม่ได้เลยเราต้อง แล้วอันดับสำคัญคือไม่มีปลาให้ทำด้วย นี่ถ้าซื้อปลาถามว่าไปซื้อปลามาทำสิโหยราคาปลา โลนึงเนี่ย 300-400 บาทนะคะหรือว่า400 บาทอัพอ่ะ500 บาทอัพตีเป็นเงินไทยอะค่ะ โลนึงนะคะโลนึงแพงมากเลยปลาที่นี่อะค่ะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงนะเอาพูดเฉพาะเมืองเรา คนที่นี่ก็เลยจะไม่ค่อยกินปลากันจะกินแต่หมู ไก่ เนื้อวัวเนื้ออะไรอย่างเงี้ยกินพวกเนี้ยกันปลาก็เป็นสิ่งของที่แพงอ่ะเป็นของที่แพงนะถ้าเป็นปลาสดนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งปลาที่เป็นปลาทะเลแต่ว่าแพ็คขายมาแบบ แช่แข็งมาก็ยังแพงอยู่ มันถ้าคนที่ชอบกินปลาเนี่ยคนที่ไม่ชอบเนื้อชอบอะไรเนี่ย ก็จะมีปัญหาในเรื่องนี้แหละ นะคะ <laughs> ค่อยๆประยุกต์ไปค่อยๆประยุกต์ไปว่าเราอยู่ <laughs> ในสภาพแวดล้อมแบบใดเนาะ ถามว่า รวมๆแล้วดีไหมดิฉันว่ามันก็ดีอะค่ะดีอยู่ที่ว่าเราปรับเปลี่ยนเอาเรามีใจที่จะอยู่นะพูดถึงเรามีใจที่อยู่เราอยากอยู่เราอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปรับเอาเปลี่ยนเอาอะไรเงี้ยค่ะ ค่อยๆให้แบบ ให้มันชินกับสิ่งที่อยู่ <laughs> นะคะ นั่นแหละค่ะใครที่จะมาก็นะคะเหมือนที่เราเคยเล่าให้ฟังตลอดว่าก็เตรียมอุปกรณ์ของกินของใช้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราคิดว่าเอ้ยไปหาซื้อเอาข้างหน้าว่าแบบ โหยแต่เมืองเราคิดภาพไม่ออกนะมันห่างไกล จากร้านค้าที่มันเป็นอะไรเอเชียจากร้านที่เอเชียที่เราจะสามารถไปซื้อของนี่มันห่างไกลมากเลยเหมือนตัวดิฉันเนี่ยไม่สามารถเลยค่ะ ไม่สามารถเลยก็คือบางทีไกลเหนื่อยในการเดินทางด้วยเหนื่อยในการนั่งรถด้วยค่าน้ำมันหรือว่าจะ ให้ไปนั่งรถไฟแล้วก็ไปต่อเอาโอ้ย ไม่บ่มันขนาดนั้นนะคะเอาง่ายๆบ่มันขนาดนั้นไม่ได้มีใจที่จะทำได้ขนาดนั้นก็บอกว่ากินอะไรก็กินไปว่า ขอแค่มีชีวิตอยู่อะไรที่แบบมัน คิดว่าทำอาหารให้มันใกล้เคียงบ้านตัวเองที่สุดอะกินไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ถามมาได้นะคะจะมาเล่าให้ฟังเอาเท่าที่เรารู้เนาะเราก็แบบไม่ได้รู้มากมายเราก็ รู้เฉพาะสิ่งที่เราเห็นหรือว่าเมืองที่เราอยู่ที่เราสัมผัส เห็นรู้มาแค่ไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละค่ะโรมาเนียยังเป็นประเทศแบบ ถ้าเป็นโซนที่เราอยู่มันจะเป็น อาการเหมือนบ้านนอกบ้านเราเลยเหมือน ที่เขาทำไร่ทำสวนทำนากันนะคะมันจะเป็นแบบนั้นเลยปลูกนั่นปลูกนี่มีไร่มีสวนมีไร่ ข้าวโพดมีไร่ต่างๆต่างๆเนี่ยใกล้ๆเราเนี่ยค่ะเป็นสวนหมดเลยเป็นไร่เป็นสวนแบบนั้นหมดเลย ผลไม้อะไรก็ว่าไปแต่ที่นี่จะเป็นพวกข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกข้าวโพดพวกมันฝรั่งพวกข้าวสาลีอะไรเงี้ยค่ะ จะเป็นอาการเหมือนอยู่บ้านนอกค่ะ <laughs> นะคะนั่นแหละค่ะโอเคเนาะวันนี้ก็ยาวและเดี๋ยว วันหลังค่อยมาเล่าเรื่องใหม่ให้ฟังนะคะถ้ามีอะไรก็ถามเข้ามาได้นะคะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรในแต่ละวันแต่ละวันเช่นกันวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ต่อนิดนึงนะคะ มีพี่เขาถามว่าที่โรมาเนียหน้าร้อนเนี่ย สามารถปลูกผักได้ไหม ปลูกผักได้หมดเลยค่ะแต่ว่า ถ้าเป็นผักไทยเนี่ยมันจะขึ้นเป็นบางชนิดที่งามนะคะถ้าเป็น มะละกออะไรอย่างเงี้ยที่ดิฉันเคยปลูกนะคะ ปลูกในตอนที่เราเพาะต้นน่ะมันขึ้นแหละที่ในบ้านเราเนี่ยแต่หลังจากที่เราเอาไปออกไปข้างนอกเนี่ยไปปลูกที่สวนเราเนี่ยมันตายแม้แต่พริกไทยอะค่ะถ้าปลูกข้างในเนี่ย อากาศข้างในมันอาจจะเป็น ในอพาร์ตเมนต์มันอาจจะร้อนร้อนแบบอบอ้าว มันจะออกดอกออกผล ได้เป็นปกติแต่เมื่อปีที่แล้วเราลองเอาไปปลูกข้างนอกก็ตายเหมือนกันค่ะก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันยังปรับสภาพไม่ได้ แม้แต่ เขาเรียกอะไรที่เราใส่แกงหน่อไม้นะคะเรียกอะไร เราเอามาปลูกข้างในเนี่ย แมงลักปลูกข้างในอพาร์ตเมนต์เนี่ยค่ะคือเกิดแล้วก็ได้กินเป็นปกติงามเป็นปกติแต่ถ้าปลูกข้างนอกก็ตายเหมือนกันดิฉันเอาไปปลูกคือขึ้นนะคะแต่ว่าไม่งามขึ้นมา นิดนิดหน่อยๆแล้วก็เริ่มเหี่ยวแล้วก็แบบเริ่มออกดอกแล้วโดยที่แบบต้นไม่ได้แตกสาขาไม่ได้แตกกิ่งก้านเลยก็เลยบอกว่าหรือมันปรับสภาพอากาศไม่ได้เพราะว่าอากาศ ข้างนอกกับข้างในอพาร์ตเมนต์ต่างกันนะคะ นั่นแหละแล้วก็ มีที่ปลูกได้ที่ดิฉันเอาไปปลูกได้ก็จะมีเป็นพวก พาสลีย์คืออะไร พาสลีย์คืออะไรที่เขาเอาไปใส่ลาบกันนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะปลูกได้แล้วก็ จะเป็นปลูกในสวนได้แล้วก็จะเป็นพวก ถ้าเป็นผักของฝรั่งอะค่ะถ้าเป็นผักของที่นี่เลยนะปลูกได้หมดเลยนะคะจะเป็นพวก อะไรเนาะพวกกะหล่ำของฝรั่งอะค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกสลัดต่างๆเป็นพวกกระเทียมบ้านเขาเนี่ยก็ปลูกข้างนอกได้ปกติเอากระเทียมไทยมาปลูก จากลูกใหญ่ๆก็กลายเป็นลูกเล็กๆค่ะ <laughs> มันเหมือนมันปรับอากาศไม่ได้นะคะอยู่ที่ว่า ตอนแรกเราไม่คิดเนาะว่ามันมีผลเม็ดผักต่างๆที่เรามาปลูกเนี่ยจากเมืองไทยเอามาปลูกเมืองนอกเนี่ยจะมีผลว่าไม่สามารถปลูกข้างนอกได้ในหลายๆแบบนอกจากว่า มันชินกับอากาศแล้วมันถึงจะเริ่มแบบขึ้นหรือว่างามได้ ดิฉันลองเอาเม็ดฟักทองของโรมาเนียมันจะมีฟักทองพันหนึ่งที่แบบดิฉันไปซื้อจาก ตลาดที่ชาวบ้านเขามาขายนะคะตลาดข้างนอกไม่ใช่ในห้างน่ะ มันอร่อยมากเลยไม่เคยกินฟักทองอร่อยขนาดนี้มาก่อนก็เลยเก็บเม็ดมันไว้แบบเยอะมากเลยแบบ น่าจะครึ่งกิโลอะค่ะ แล้วเราก็เลยว่าเนี่ยจะเอาไปให้แม่ปลูกที่บ้านก็เลยเอากลับบ้านไปน้องเพาะนะคะขึ้นมาน้องบอกว่าอุ้ยยายขึ้นมาแบบงามมากเลยแบบมีแต่แบบ งามๆยาวๆเลยแล้วเนี่ย เริ่มเอาไปปลูกใส่ดินน้องบอกว่ามันก็เริ่มแห้งตาย <laughs> มันก็เริ่มแห้งลงแห้งลงแห้งลงตายหมดเลยจากที่มันแบบเพาะได้เยอะๆนะคะน้องว่า เราก็เลยว่าสงสัยมันจะเป็นกรณีเดียวกับที่เราเอาเม็ดผักจากเมืองไทยมาปลูกที่นี่ ปลูกข้างในอพาร์ตเมนต์ปลูกได้อยู่ขึ้นอยู่แต่ไม่ก็ แล้วแต่บางชนิดว่ามันงามหรือไม่งามแต่ถ้าเอาไปข้างนอกลงเมื่อไหร่ลงดินเมื่อไหร่ตายเกลี้ยงเลยค่ะ เห็นพี่คนนึงเขาเอาเม็ดผักมาให้แต่เขาบอกว่าเขาปลูกจากนอร์เวย์เขาบอกว่ามันงามมากเลยยังไม่ได้ลองอยู่ว่ามัน ปลูกแล้วมันได้ผลยังไงอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เล่าให้ฟัง ถามว่าบางคนลองเอาเม็ดผักมาจากบ้านเราเอาอะไรที่แบบเราจำเป็นต้องกินน่ะ เอามาลองปลูกดู ดิฉันเอาหลายอย่างมาปลูกมากเลยดิฉันเอาตะไคร้บ้านเรามาปลูก แต่ว่า ปลูกในอพาร์ตเมนต์นะคะไม่กล้าเอาไปข้างนอกกลัวมันตายปลูกในอพาร์ตเมนต์ตั้งแต่ ปีที่2ก็ยังอยู่ทุกวันนี้เราก็ตัดใบมันค่ะเวลาใบมันยาวออกเราก็ตัดเอาใบมันแล้วก็พันพันพันแล้วก็ไปแช่ช่องฟิตไว้เวลาเราจะทำต้มยำเราค่อยออกมาจากช่องฟิตแล้วก็ ทำต้มยำทำแกงทำอะไรที่เราจะทำเนาะ หรือว่าแม้แต่ โหระไม่ใช่โหระพา ที่เราใส่ แกงอ่อมหอยใช่ไหมคะดิฉันไปขุด จากบ้านพี่ชายมาเอามาทั้งรากทั้งอะไรเลยก็เอามาปลูกที่นี่ก็ติดแต่ว่าปลูกในอพาร์ตเมนต์นะคะไม่ได้ปลูกข้างนอกก็ติด ก็โอเคอยู่ เวลาเราแกงนู่นนี่นั่นก็ใส่ได้อยู่ แล้วก็จะมี อันนึงที่ปลูกได้ที่เราปลูกอยู่อพาร์ตเมนต์ก็จะมี เม็ดมะกรูดนะคะเราเอามะกรูดมาจากบ้านเราก็เลยเอาเม็ดมันมาเพาะ เราไม่รู้จะไปหาซื้อต้นมันจากไหนเราก็เลยเอาเม็ดมันมาเพาะ ที่นี่มันขึ้นแล้วทีเนี้ยเราก็แยกตอนนี้มีอยู่ประมาณ3ต้นนะคะขึ้นอย่างงามเลยนะคะขึ้นอย่างงามเลยประมาณ3ต้นเราก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันไปไม่กล้าเอาไปลงดินข้างนอกค่ะเพราะว่ารู้ว่ายังไงมันต้องตายแน่เลยเวลาหิมะมาเนี่ยมันต้องช็อกตายแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครที่แบบ อยากปลูกนะคะอยากปลูกแล้วเอาไว้กินเองกับบ้านเราเหมือนตะไคร้เนี่ยยังไงก็ปลูกรอดถ้าปลูกในอพาร์ตเมนต์หรือว่าปลูกในกระถางนะคะเวลาสมมติใครมีบ้านเนาะปลูกในกระถางแล้วทีเนี้ยเวลาหน้าหนาวมาเราก็ยกกระถางเข้าบ้านเราอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะงามมากเลยถ้าใครมี ให้มันรับแดดรับอะไรข้างนอกตอนที่แบบหน้าร้อนถ้ามีพื้นที่บริเวณบ้านแต่ของเรามันเป็นอพาร์ตเมนต์เราก็เลยปลูกในกระถางยาวๆแล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นขึ้นแล้วก็ตัดใบมันใช้ทำแกงทำอะไรเอาเนาะนั่นแหละ ก็เนี่ยแหละค่ะพี่เขาถามมาว่ามีผักเนี่ยสามารถปลูกได้ทุกอย่างแม้แต่กะหล่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่รู้ว่ากะหล่ำบ้านเราปลูกได้ไหมนะแต่กะหล่ำ พืชผักของที่นี่นะจะคล้ายๆบ้านเราแหละพาสลีย์ก็มีผักชีลาวที่ดิฉันเอามาก็ หอมป้อมนะคะ <laughs> ภาษาภาคกลางเรียกอะไรผักชีอะค่ะผักชีแล้วผักชีลาวที่นี่มีผักชีลาวเหมือนของไทยเลยที่ใส่แกงอ่อมนะคะที่นี่ก็มีเป็นของเขาเองเลยนะคะแต่ลักษณะกลิ่น ลักษณะกลิ่นแล้วก็ใบต้นอะไรเหมือนกันกับของบ้านเราแต่ผักชีที่เราเอามาจากเมืองไทยก็ปลูกติดข้างนอกก็ติดข้างในก็ติด แล้วก็ แมงลักก็ปลูกในบ้านได้ แล้วก็เป็น ตะไคร้มะกรูด ตะไคร้ต้นมะกรูด ต้นโหระพาปลูกได้ ถ้าปลูกในบ้านส่วนมากไม่ตายอ่ะ แต่ถ้าแบบเรามีพื้นที่ก็ยกไปตากแดดมันเข้ายกไปอยู่ข้างนอก เวลามันออกดอกออกอะไรเงี้ย มันจะได้สวยงามนะคะ เวลาหน้าหนาวมาแล้วก็ยกเข้าบ้านเราอะไรเงี้ย นะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ลืม พี่เขาถามมาก็เลยลืม ก็เลยตัดคลิปไปแล้วก็เลยมาอ่านให้อีกนะ โอเคค่ะ ถ้าอยากปลูกอะไรก็ขนมานะคะ เม็ดมัน <laughs> แล้วก็มาลองปลูกดู ถ้ามันขึ้นก็ถือว่าโชคดีมากเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ไปจริงและสวัสดีนะคะ